ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างนะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนมาดูกระบังลมเตาสเต็กเตาเนยกรอบอ่าหรือเตาขนมเบื้องต่างๆครับก็จะเป็นไงมาชมกันเลยครับ ครับชุดนี้ชุดนี้จะเป็นตัวกระบังลมใช้สำหรับกระบังลมเตาโตเกียวขนมเบื้องครับ ซึ่งจะมีอยู่สามมุม ความสูงประมาณสิบเซน ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่าย ๆ ครับ เราจะเชื่อม อันนี้เตาตัวนี้ลูกค้าส่งมาให้เราขัดด้วยนะครับ เราก็จะเชื่อมรางตัวนี้เพื่อค้ำกับกระบังลมเห็นไหมครับ มันจะมีรางแล้วพับเป็นรูปตัว V เชื่อมติดกับเตาสองข้างครับ พอเราเชื่อมติดเราก็เอาบล็อกตัวเนี้ยเสียบลงไป เสียบลงไปตรงล็อกครับทั้งสองฝั่งเลย เราก็จะได้กระบังลมเตาโตเกียวแบบมีคุณภาพแล้วครับ สามารถถอดออกได้ยกได้ครับอ่าเดี๋ยวผมถอดให้ดูกันชัดๆเวลายกออกก็ยกออกได้เลย อันนี้สบาย เวลาจะกั้นก็เสียบลงไปข้างๆ ที่เราล็อกที่เราเชื่อมไว้ แค่นี้เองก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากส่งเตากลับมา เราก็มีแบบนี้ครับ ตัวนี้พอดีเป็นลูกเป็นเตาพิเศษที่ลูกค้า ส่งกลับมาให้เราขัดด้วย ก็คือเราจะเชื่อมติดตัวนี้ไปเลย แต่ถ้าลูกค้าทางบ้านไม่อยากส่งเตากลับมา ซื้อแค่ตัวนี้กับชุดเตาก็สามารถ เจาะสว่านยิงเข้าไปก็ได้ครับ เราจะมีล็อกของมันให้ลูกค้า ใช้สว่านบ้านก็ได้ครับ ยิงเข้า เชื่อมตัวรางตัวนี้ แล้วก็ยิงเข้ากับตัวเตาสองฝั่งแค่นี้ ก็สามารถ ใช้กระบังลมแบบ ถอดเข้าถอดออกได้เลย ก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าท่านใด อยากให้ทางร้านเราทำให้เลยก็คือส่งเตากลับมา ทางร้านก็จะสามารถขัดเตาให้ด้วยขัดทำความสะอาดเตา แล้วก็เช็คระบบไฟให้ใหม่ครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือวิธีการใช้ ก็เสียบลงไป สองข้างนะครับจะมีล็อกของมัน อันนี้ยื่นไปได้นะครับถอยรางออกมาได้ ให้ชิดก็ได้ หรืออย่างประมาณนี้ก็ได้ สมมติถ้าเรามีถาดขนมเราก็วางไว้ มันจะค้ำกับถาดขนมพอดี ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นกระบังลมเต้าโตเกียวเนยกรอบ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้ทางเพจ Facebook เตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างครับ สวัสดีครับ